สนับสนุนรายการโดย rejuasoke by Q Medical Center
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับช่วง Your Health นะครับซึ่งผมจะรับหน้าที่ในช่วงนี้แล้วก็พูดคุยสัมภาษณ์คุณหมอในเรื่องราวของสุขภาพเรื่องราวของโรคใหม่ๆเรื่องราวของปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับสุขภาพนะครับและสำหรับช่วงนี้ในวันนี้นะครับเราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของโรคมะเร็งอย่าเพิ่งตกใจนะครับว่าโรคมะเร็งนั้นน่ากลัววันนี้นะครับเราจะพูดกันถึงเรื่องของโรคมะเร็งปอดซึ่งมะเร็งปอดนั้นมีที่มาที่ไปมีสาเหตุของโรคนั้นเป็นอย่างไรและวิธีการป้องกันวิธีการรักษานั้นเป็นอย่างไรและสามารถรักษาได้หายจริงหรือไม่จริงนั้นวันนี้นะครับผมคงต้องขอสวัสดีคุณหมอ
ครับ
สมนึกสิริพานทองอีกครั้งนะครับที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรคมะเร็งกับทางรายการชนะโรคของเราในวันนี้นะครับก่อนอื่นนะครับผมอยากจะถามคุณหมอว่ามะเร็งปอดเนี่ยเอ่อมันคืออะไรครับแล้วก็มีอาการของโรคเนี่ยเป็นยังไงครับ
สวัสดีครับ ครับโรคมะเร็งปอดอาการที่พบบ่อยที่สุดก็คือการที่ไอเป็นเลือด
ไอเป็นเลือดครับ
ไอเป็นเลือดนะครับอันที่สองก็คือน้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุครับ
อืมแล้วแล้วแล้วจริงไหมครับที่ที่มะเร็งปอดเนี่ยเป็นเป็นโรคมะเร็งอันดับต้นๆ
ใช่ครับก็ประมาณอันดับสองอันดับสามของประเทศเลยนะครับ
อันดับสองหรือสามอันดับถ้าอันดับหนึ่งนี่คือ
ครับ ก็จะเป็นพวกมะเร็งตับในผู้ชายนะครับมะเร็งเต้านมในผู้หญิงครับ
มะเร็งตับ ในผู้ชาย อ๋ออันนี้อันดับหนึ่ง
ครับ
ส่วนมะเร็งปอดนั้นเป็นอันดับสอง
ครับ
ทีนี้เอ่อเมื่อเมื่อเราเดี๋ยวนะครับเมื่ออาการของโรคคือไอเป็นเลือดก่อน
ไอเป็นเลือด
อันนี้คือสัญญาณบอกแล้ว
ใช่ครับ
ว่าเป็น
ครับ
แล้วในคนที่สูบบุหรี่
ก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงนะครับซึ่งอันนี้จะสูงกว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่ถึงสิบเท่าครับ
ถ้าเกิดว่าสูบบุหรี่เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นมะเร็ง
มะเร็งปอด
สูงกว่าผู้ที่ไม่สูบสิบเท่า
ใช่ครับ
และถ้าผู้ที่ไม่สูบ ผม <coughs> เคยทราบมาว่าผู้ที่ไม่สูบเนี่ยก็สามารถ จะเป็นได้
ใช่ครับคือว่าสาเหตุนั้นส่วนหนึ่งก็คือถึงไม่สูบบุหรี่นะครับแต่ว่าเป็นคนที่ได้รับควันบุหรี่
ครับผม
เช่น สามีสูบบุหรี่มากภรรยาหรือบุตรที่รับไปเนี่ยก็เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปอดได้
อ๋อคือ
ครับเป็นเขาเรียกว่าเป็น
อยู่
second hand smoker <laughs> ครับ
<laughs> second hand smoker คืออยู่อยู่ใกล้ชิดผู้ที่สูบบุหรี่
แต่หรือในที่ทำงานที่มีคนสูบบุหรี่นะครับ
อืม
อันที่สองก็คือจากมลภาวะในอากาศต่างๆนะฮะ เช่น บางคนที่ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมที่มี
สารพิษ
สารพิษเยอะนะครับ
ครับผม
ก็จะเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งได้
แล้วอย่างจราจรครับตำรวจจราจร
ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่สูงมากครับ
แล้วทีนี้วิธีการป้องกันสำหรับสำหรับคนที่อยู่ใกล้ชิดหรือว่าวิธีคนที่อยู่ร่วมกับคนที่สูบบุหรี่เนี่ยต้องทำยังไงครับ
คือจริงๆแล้วก็ต้องดีที่สุดนะครับต้องขอร้องให้เขางดสูบบุหรี่ใช่ครับ
หลีกเลี่ยง ขอร้องเขาอย่าสูบ อ๋อเพราะอืมครับมันไม่มีสิทธิ์ที่จะที่จะเพราะมันเป็นสารที่ทำให้
ครับเพราะว่า ใช่ครับ มันเกิดมะเร็งแน่นอนนะครับแล้วพบแล้ว
แล้วมันเป็นไปได้ไหมครับถ้าคนไม่สูบเนี่ยสมมติหายใจคือคือคนที่สูบเนี่ยคือมันสูบทางเข้าทาง
ครับ ใช่ครับ
ทางปากใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เข้าไปในปอด
ใช่ครับ
ทีนี้คนที่ไม่สูบหรืออยู่ใกล้ชิดเนี่ย
ครับ
คือจะสูดลมหายใจเข้าทางจมูก
ใช่ครับ
มีผลไหมครับกับการที่จะเป็นได้มากกว่า
ก็เป็นเหมือนกัน
เป็นเหมือนกันครับ
เป็นได้เหมือนกันเลยก็อยู่กับความใกล้ชิดว่าได้รับสารมากน้อยแค่ไหนนะครับแม้แต่การเกิดควันนะฮะอย่างเช่นในประเทศจีนเนี่ยซึ่งมีห้องแถวที่มิชิดเขาอยู่ประเทศหนาวนะครับ
เพราะมันก็เข้า ครับผม
แล้วก็เพราะว่าแม่บ้านที่ต้องทำกับข้าวและมีควันน้ำมันลอยอยู่ตลอดเวลาในห้องที่ปิดอากาศนี่ก็เป็นมะเร็งปอดสูงกว่าคนที่ทำงานนอกบ้าน
เหรอฮะ
ครับ
หมายถึงทำงานอยู่ในห้องครัว
ห้องครัว แล้วก็น้ำมันในกระทะที่มันร้อนแล้วก็ควันและในประเทศจีนซึ่งอากาศหนาวเขาต้องปิดหน้าต่างตลอดนะครับ
อ๋อ ครับอากาศไม่ถ่ายเท
และในห้องแคบๆฮะห้องครัวแคบๆอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอครับ
แม่บ้านที่มีชีวิตอยู่แบบนี้จะเป็นมะเร็งมากกว่าผู้หญิงที่ออกไปทำงานนอกบ้าน ครับ
อ๋อคืออากาศไม่ถ่ายเท
ไม่ถ่ายเทแล้วก็มีควันควันอยู่ตลอดเวลา
ควันอาหารนี่ก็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 เกี่ยวใช่ไหมครับ
ครับ แม้แต่ปัจจุบันนี้ที่ทางการวิจัยใหม่ๆก็คือแม้แต่ควันธูปที่อยู่ตามวัดหรือตามศาลเจ้าเนี่ยก็ทำให้เกิดโรคมะเร็งได้
เหรอครับ
ครับ
อ๋อคืออะไรที่ที่เป็นควัน
เป็นควันเป็นมลภาวะ
มลภาวะ
ที่เราสูดเข้าไปที่ไม่ใช่อากาศบริสุทธิ์กระตุ้นได้ทั้งนั้นนะครับ
อ๋อ สมมติว่าผัดกับข้าวอยู่เงี้ยฮะอยู่ในครัวตลอดเวลาอากาศไม่ถ่ายเทแต่ว่าคือบ้านเราอาจจะมีการใช้เครื่องดูดควัน
ใช่ครับ ดีดีกว่าครับ
อันนั้นก็ทำให้ควันออกไปนอกข้างนอกใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดอบอยู่ในนั้นเนี่ยก็ทำให้เกิด
เราไปใช่ครับ เป็นปัจจัยเสี่ยงด้วย
มีปัจจัยเสี่ยงในการที่จะเป็นมะเร็งปอด
ครับ
ใช้ชีวิตอยู่บนท้องถนนที่มีแต่มลภาวะ
ก็เป็นปัจจัยเสี่ยง
ก็เป็นปัจจัยเสี่ยง
ครับ
อยู่ใกล้ชิดกับคนที่มีคนที่สูบบุหรี่
สูบบุหรี่ ครับ
ก็เป็นปัจจัยเสี่ยง
ครับ
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่า มีอาการเริ่มแรกคือไอออกมาเป็นเลือดแล้วนะครับแล้วเป็นแล้วเนี่ยมันมีวิธีการรักษาหรือว่าจะยับยั้งไม่ให้มะเร็งมันก่อตัวขึ้นมายังไงครับคุณหมอ
ครับคือปกติมะเร็งปอดเป็นมะเร็งที่เราถือว่าค่อนข้างที่จะยากในการรักษา
ครับ
เนื่องจากว่าพอรู้ว่าเป็นมะเร็งปุ๊บส่วนใหญ่จะมักจะกระจายแล้วครับ
หมายถึง
คือคือว่ามะเร็งมันจะไม่อยู่ในเนื้อปอดแล้วมันจะไปที่อื่นด้วย ซึ่งส่วนใหญ่จะไปที่กระดูกที่ต่อมหมวกไตหรือที่สมองครับ
ไป อ๋อเหรอครับ
คือเมื่อเมื่อเมื่อเราเจอมะเร็งปุ๊บเนี่ยส่วนใหญ่มักจะช้าไปแล้ว มันจะกระจายแล้วนะครับ
อ๋อ อ๋อเหรอครับ
ครับ
คือไม่ใช่ว่าพอเจอเจอที่ปอดแล้วเราจะไปรักษาเลยได้เขาจะเขาจะเปลี่ยน
ใช่ครับ มักจะไปที่อื่นแล้วมักจะกระจายแล้วเพราะฉะนั้นมะเร็งปอดนั้นจึงเป็นมะเร็งที่ถือว่า
อ๋อครับ